วัดราชบูรณะตั้งอยู่บริเวณกลางเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาคู่กับวัดมหาธาตุ มีฐานะเป็นพระอารามหลวงในสมัยอยุธยา พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาระบุว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองเจ้าสามพระยาเป็นผู้สถาปนาวัดนี้ขึ้นเมื่อพุทธศักราช 1967 ในบริเวณสถานที่ถวายพระเพลิงพระศพของเจ้าอ้ายพระยาและเจ้ายี่พระยาผู้เป็นพระเชษฐาซึ่งถึงแก่พิราลัยจากการแย่งชิงราชสมบัติเมื่อสมเด็จพระนครินทราธิราชพระราชบิดาเสด็จสวรรคต วัดวางตัวยาวตามแนวแกนทิศตะวันออกตะวันตก มีพระปรางล้อมรอบด้วยเจดีย์ประจำมุมทั้งสี่ทิศเป็นประธานของวัด ภายในกรุพระปรางประธานมีภาพจิตรกรรมฝาผนังสมัยอยุธยาตอนต้นแสดงภาพอดีตพุทธซึ่งได้รับอิทธิพลจากศิลปะจีน มีระเบียงคดล้อมรอบปรางประธานทั้งสี่ด้าน ด้านหน้าหรือด้านทิศตะวันออกของพระปรางประธานเป็นพระวิหารหลวงขนาดใหญ่ ส่วนพระอุโบสถจะตั้งอยู่ทางด้านหลังหรือด้านทิศตะวันตกในแนวเดียวกันซึ่งลักษณะแผนผังดังกล่าวนี้เป็นลักษณะที่นิยมของแผนผังวัดที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น นอกจากนี้ภายในวัดยังมีอาคารสิ่งก่อสร้างอื่นๆอาทิเช่นวิหารรายเจดีย์รายอีกเป็นจำนวนมาก แม้ว่าหลักฐานทางเอกสารจะไม่ได้ระบุถึงการก่อสร้างหรือซ่อมแซมวัดราชบูรณะแห่งนี้ แต่หากพิจารณาจากรูปแบบของอาคารสิ่งก่อสร้างต่างๆภายในวัดก็เป็นหลักฐานแสดงให้เห็นว่ามีการก่อสร้างซ่อมแซมวัดนี้อย่างต่อเนื่องปตท.สผ.รักมรดกไทยมรดกโลก